สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอ๋นิสสันนะคะ วันนี้โออยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เราเริ่มเปิดบูธกันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะคะ พบกับบูธนิสสันได้ที่ข้างกับสภากาชาดไทยนะคะ แล้วมาชมกันค่ะว่าเราเอารถรุ่นอะไรมาโชว์กันบ้าง คันแรกพระเอกของเรานะคะนิสสันคิกนะคะ มากับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 19,999 บาท หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0%ทุกรุ่นเลยค่ะ พบกับพระเอกไปแล้วก็พบกับนางเอกของเรานะคะอเมร่านะคะ ดาวน์เริ่มต้น 9,999 บาทเท่านั้น หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปี ทุกรุ่นเหมือนกันค่ะ มาเอาใจสายลุยกันบ้างนะคะ กระบะแคป Black Edition หรือ 4 ประตู Black Edition นะคะ ไม่ว่าจะเลือกรุ่นใดนะคะ ก็ดาวน์เริ่มต้น 19,999 บาทเท่านั้น หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0%นาน 7 ปีไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะพบกับโอ๋นิสสันนะคะ กับบูธนิสสันของเรานะคะ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะ นัดเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเด็ดๆ รอท่านอยู่นะคะ อยากได้อะไรบอกเลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ